พี่จะไปยุ่งเรื่องของเขาทำไม เขาได้ตังค์มาเขาให้พี่ใช้ไหม
เพื่อนงั้นเหรอคำว่าเพื่อนอ่ะมันแดกไม่ได้เว้ย สมัยเนี่ยมึงรู้ไหมอะไรมีค่าเงินไงเงินอ่ะที่มีค่า
มึงรู้ไหม หมูที่บ้านกูอะยังฉลาดกว่ามึงเลย
เฮ้ยโย
เอาไอ้ช้างเป็นไงบ้างมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโยตอนเนี้ยกูเป็นผู้รับเหมาเต็มตัวนะเว้ย
จริงดิเพื่อนกูดีใจด้วยนะเว้ย
เฮ้ยโยกูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อยว่ะตอนเนี้ยกูไปรับเหมางานได้งานหนึ่งอ่ะแต่เผอิญกูหาคนงานไม่ได้เลยว่ะกูได้ยินว่าที่บ้านมึงญาติพี่น้องเยอะใช่ไหมมึงช่วยกูหน่อยดิ
ได้ดิเดี๋ยวกูจัดการให้เองไม่มีปัญหาเพื่อน
ไอโยแต่ว่างานที่กูรับมามันได้น้อยนะเว้ยค่าคนงานอ่ะก็จะได้น้อยหน่อยมึงคงไม่มีปัญหานะ
พี่โย พี่อย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่า ช่วงเนี้ยใครๆเขาก็ยุ่งทั้งนั้นแหละ พี่จะไปหาคนจากที่ไหน พี่อย่าไปรับปากพี่เขาเลยนะ
ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยช้างมึงกลับไปรอที่บ้านก่อนเลยนะเดี๋ยวกูจัดการให้มึงเอง
โอเคเพื่อนขอบคุณมากนะเว้ยมึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูนะเว้ยถ้ากูได้ดีอ่ะกูจะไม่ลืมมึงนะเว้ย
ขับรถดีๆนะเว้ยเพื่อน
พี่โยนะพี่โย พี่จะไปยุ่งเรื่องเขาทำไม เขาได้ตังค์มาเขาแบ่งพี่ใช้ไหม ทำตัวเป็นผู้มีพระคุณสักวันพี่จะรู้สึก
เออนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้พี่บอยกับเมียแล้วก็หลานไปทำก็ได้พี่ฉางอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีของพี่เลยนะ ทำงานต่อได้แล้ว
เจ๊ ที่ตรงนี้ไงที่เราซื้อไว้อะว่าจะเริ่มก่อสร้างเดือนหน้า
เฮ้ย นั่งไม่ฉางนี่หว่า เฮ้ยฉาง เฮ้ยฉาง มาได้ไงวะเป็นไงบ้าง
เฮ้ยนี่ไอโยเหรอ
อ๋อรู้จักกันด้วยเหรอ
เปล่าเจ๊สองคนเนี่ยก็แค่ชาวบ้านแถวนี้แหละ
อ๋องั้นคุยกันก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊ไปดูไซต์งานข้างหน้านั้นก่อน
ได้เจ๊ เฮ้ยโยมึงจะทักกูแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเงินมึงกูก็คืนไปหมดแล้วมึงจะทักกูอีกทำไมวะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะกูไม่ได้เจอกันมานานเพราะกูเห็นมึงเดินมากูก็แค่อยากทักทายมึงเว้ย
เฮ้ยโย ตอนเนี้ยมึงกับกูมันคนละชั้นกันเว้ย เดินคนละเส้นทาง การงานก็คนละระดับ กูอะต้องพึ่งเขา อย่างมึงอะช่วยอะไรกูไม่ได้ มึงรู้ไว้ซะด้วย ต่อไปมึงไม่มีอะไรก็อย่าติดต่อกูนะเว้ย
เฮ้ยมึงทำไมพูดแบบนี้วะ กูเห็นมึงเป็นเพื่อนมาโดยตลอด ไม่เห็นกูเป็นตัวอะไรวะ
เพื่อนงั้นเหรอ คำว่าเพื่อนมันแดกไม่ได้เว้ย สมัยเนี่ยมึงรู้ไหมอะไรมีค่า เงินไง เงินอะที่มีค่า รู้ไว้ซะด้วย แค่นี้แหละ
แหมเมื่อก่อนตอนลำบากนะกลับมาให้พวกกูช่วย เดี๋ยวเนี้ยได้ดิบได้ดีอะกลับมาพูดจาแบบเนี้ยสันดานหมาๆแบบเนี้ยไม่มีวันเจริญหรอกทุย
เฮ้ยเพื่อน เป็นไรมากเปล่า
ไอ้อ้วน งานแค่นี้มึงยังทำไม่ได้ มึงรู้ไหมหมูที่บ้านกูอะยังฉลาดกว่ามึงเลย
เจ้านายครับ เจ้านายใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกับฉันจะรีบแก้ไขให้นะครับ เขาน่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
พวกมึงสองคนฟังกูนะเว้ย ถ้าวันนี้มึงทำไม่เสร็จ อย่าคิดว่าจะได้เงินเดือน
ครับครับเจ้านายครับ เฮ้ยโย กูไม่อยากทำกรรมกรแล้วว่ะ กูอยากเป็นผู้รับเหมาเองอะ
ได้ดิเพื่อน กูสนับสนุนมึงเต็มที่เว้ย ถ้ามึงขาดเหลืออะไรบอกกูได้นะ
จริงเหรอเพื่อน แต่ตอนเนี้ยกูขาดเงินทุนว่ะ มึงช่วยกูได้ไหม
ตอนเนี้ยกูพอมีเงินเก็บอยู่นิดๆหน่อยๆ เอาแบบนี้ไหม มึงเอาไปทำทุนของมึงก่อนเลย
ได้ดิเพื่อน ขอบคุณมากเลยนะเว้ย มึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลยนะเว้ย ถ้าสักวันอ่ะกูได้ดีกูจะไม่ลืมนะเว้ย ไปทำงานต่อไป เฮ้ยเร็วหน่อยดิว่าเร็วหน่อย ก็เดี๋ยวก็โดนด่าอีกหรอกเร็ว
พี่โย พี่ไม่ต้องคิดมากหรอก คนนิสัยแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้ามันลำบากมันก็กลับมาหาพี่เองแหละ
อืม พี่เข้าใจแล้ว ทำงานต่อไป
โย โย เฮ้ยโย กูมีเรื่องจะให้มึงช่วยหน่อยวะโครงการใหม่ที่เข้ามา มันสำคัญกูมากเลยนะเว้ย แต่ตอนเนี้ยมันติดที่เดียวอะที่ของมึงอะที่ยังไม่ได้เซ็น งานเนี้ยเป็นงานเร่งด้วย ยังไงก็ช่วยกูหน่อยนะเว้ยเพื่อน
มึงก็รู้อยู่ที่ตรงนั้นกูปลูกข้าวอยู่ ตอนนี้ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว กูช่วยมึงไม่ได้หรอก
โย เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เรื่องแค่นี้มึงช่วยกูไม่ได้เหรอวะ
มึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่เหรอวะ มึงเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคำว่าเพื่อนอ่ะมันแดกไม่ได้ มึงลืมไปแล้วเหรอ
โย ครั้งที่แล้วกูพูดไม่ดีเองอ่ะมึงอย่าโกรธกูนะเว้ย
กูก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรมึงหรอก เพียงแค่ว่าในใจกูอ่ะ มึงไม่มีความสำคัญอะไรกับกูอีกแล้ว การที่เราจะมองคนออก มองแค่เรื่องเดียวก็เพียงพอแล้ว
โย อย่างน้อยเราก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะเว้ย
เพื่อนงั้นเหรอ มึงมาเรียกเพื่อนตอนที่มึงลำบาก นี่มึงยังไม่เข้าใจเหรอวะ ตอนที่มึงลำบาก มึงเรียกเพื่อนคนนู้นคนนี้มาช่วย พอมึงได้ดี มึงก็ไม่เห็นค่าเขา เพื่อนอ่ะ มันไม่ได้คบกันแบบนี้นะเว้ย มันคบกันที่ใจ เพื่อนอย่างมึงอ่ะ กูไม่มีจะดีกว่าเว้ย